ยืนที่กำแพงที่ตรงกับสีของตัวของคุณเพื่อที่จะรอดให้ได้ ตามหาสีครบเพื่อชนะ หลบจากปีศาจและออกมาจากเขาวงกตให้ได้ นี่คือ map Color or Die นะครับ คนเล่นเยอะมาก สองหมื่น กว่า จากโอ้ดีนะที่มีคำว่า work ตรงกลาง ถ้า Big Game นี่คือเตรียมตัวเลยเสีย Robux แน่นอน อันนี้ Big Work Game คนละเจ้ากันเอาละฮะ เริ่มมาในห้องขาวดำครับ ไม่มีสีอะไรทั้งนั้น ตัวเราเป็นสีดำพื้นเป็นสีขาว มีหัวใจอยู่สามดวง ตรงนี้คืออะไร คลิกเพื่อเปิดประตู ถ้าเราเทไปคือเป็นสีดำ แล้วตัวเราสีก็จะหายไป กลายเป็นสีขาว โอเค อันนี้คือสีแดงนะเขาบอกว่าถ้ายืนที่กำแพงสีแดงอย่างนี้กูดคือรอด ถ้ายืนที่กำแพงสีฟ้าอย่างนี้ไม่รอดแน่ ถ้าตัวเราไม่มีสีอะไรเลยไปยืนที่กำแพงคือไม่รอดแน่นอน โอเคครับ เราสีแดงต้องยืนที่กำแพงสีแดงแบบนี้ปึ๊บเนียน ไม่มีใครเห็นอ่ะฮะ แล้ว monster อยู่ไหน มีอันนี้ด้วย มีแปรง เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเสียง อ๋อ นี่เหรอ ตัวนี้รูปเลยนี่เมื่อกี้ ใช่ไหม อันนี้คือสีแดงใช่ไหม ยืน ไปไหนแล้วอ่ะ คนเยอะมากเลย อันนี้คือรอยเท้า อ๋อ เราจะรู้ว่าเขาไปทางไหน มานี่ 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 มา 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 มานี่ มานี่ เฮ้ย มานี่สิ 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 ไหนลองดูสิ ไหนลองดูสิ <laughs> แค่นี้ก็มองไม่เห็น เรียบร้อย อ่า นี่ ถ้าเราสาดไปคือหายเลยฮะ สีที่เกาะที่ตัวเราหายไปเลย อันนี้คือไขควง แล้วก็โอะเอ่อ ไขควงใช้ไม่ได้ ต้องใช้ค้อน โอเค ไขควงไว้ทำอะไร อันนี้คือแปรง แสดงว่าแปรงเนี่ยคือ เพื่อนอย่าเข้ามาสิ แสดงว่าแปรงคืออันนี้ แต่ว่าสีที่เอาไว้ทาคือเป็นถัง เนี่ยเพื่อนถืออยู่ ต้องไปเติมใช่ไหม create ดีแบบนี้ แต่ปัญหาคือไขควง เอาไปใช้ที่ไหน แล้วเป็นทางแบบนี้ โอ้โห จะไปจำได้ไหมเนี่ย ไม่มีอะไรเป็นเครื่องสังเกตเลยอะอ่า อันนี้คือ แปรง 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 เก็บมา ตกลงต้องเก็บถังสีหรือว่าเก็บแปรง แสดงว่าเก็บแปรงแต่ว่าถังสีเนี่ยคือเอาไว้แก้ puzzle ต้องหาสีม่วงอะไรอย่างงี้ เพื่อที่จะเข้าไป เก็บของอ่ะเอ้ยลืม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  ตัวเรายังไม่เปื้อนสี แต่ไขควงใช้ตรงไหน อันนี้ใช้อะไรไขควงนี่ไง ไปไหนอะประตู โอ้ ห้องขาวดำอีกแล้ว ใช้สีฟ้าอ่อนๆนะฮะ อันนี้ อันนี้แปรง สีแดง โอเค เราต้องเทใส่ตัวเราไหม ถ้าเราออกไปข้างนอกคือจะกลายเป็นสีอันนี้หรือเปล่า ใช่ ถือถังสีอันไหนอยู่กลายเป็นสีนั้น ส่วนใหญ่ที่เล่นกันไม่ผ่านนี่ก็คือ หลงทางใช่ไหม <laughs> วิ่งกลับมาทางเดิม safe zone อีกแล้ว นานๆทีนะฮะ แบบแนวแบบแก้ puzzle วิ่งหนีปีศาจแล้วคนจะเล่นเยอะ ปกติแบบหลักพันก็เก่งแล้วอ่ะ นี่สองหมื่นเลยนะฮะ ก่อนหน้านี้น่าจะเยอะกว่านี้ โอเค ระหว่างที่พูดไป <laughs> ผมก็ผมก็หลงทางอีก อ่ะ ผมวิ่งกลับมาทางเดิมครับ เฮ้ย สวัสดีนาย เฮ้ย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 มานี่สิ มานี่สิ เป็นไง เป็นยังไง ขนาดเดินมาใกล้ชนขนาดนี้ยังรอดจำทางไม่ได้ครับ <laughs> ทางตรงไหน อันนี้คืออะไร หกทับสิบสามคือ อ๋อ ต้องเก็บให้ครบแล้วก็มาตรงนี้ นี่คือทางออก โอ้ย ทางออก สังเกตจากอะไรได้บ้าง ตรงสีน้ำเงิน โอเค ประตูสีน้ำเงินยังไงก็ต้องเปิดอยู่ดี อ๋อ ข้างบนก็มี พอมาอยู่ในพื้นสีดำคือสีที่ตัวเราจะหายไป อันนี้คือแปลง อ่ะ เจ็ดอัน เจ็ดอัน อันนี้ อ๋อ ลงมาข้างล่าง ตรงที่เรามองเมื่อกี้ มีแค่นี้ ข้างล่างมีปีศาจอยู่สวัสดี โอเค เอ้ย มาแล้ว มาแล้ว <laughs> อันนี้สีเหลือง เข้ามาได้ไหม เข้ามาได้หรือเปล่า ได้ไหม มองไม่เห็น มองไม่เห็น เข้ามาไม่ได้ฮะ เข้ามาไม่ได้ โอเค ต่อไปเราคือสีเหลือง สีเหลือง ประตูสีเหลืองเคยเห็นแล้ว แต่ถามว่าอยู่ตรงไหน ไม่รู้ อ้าว สีเขียว นี่แหละ จำทางไม่ได้ ปัญหาเดียว อ้อ นี่ไงสีเหลือง โอเค อ่ะ เขามุดไม่ได้ฮะ เมื่อเข้ามาแล้วก็คือมีประตูตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ ใช้อะไร ใช้เลื่อย ประตูนี้ไปหรือยัง ห้องใหม่ยังไม่ได้ไป โอ้ปากกัวเหรอ ปากกัว เก็บกุญแจ โอเค อันนี้ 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 โอเค แปลงแล้วก็สีเขียว อันนี้ใช้กุญแจ อ้าว กุญแจอะไรอ่ะ อ๋อ กุญแจที่เพื่อนถือเมื่อกี้ มันใช้ด้วยกันได้ไหม ไม่น่าจะได้ ของใครของมันฮะ กุญแจมาจากไหน อย่าบอกว่าตรงนี้คือทางออก ดูจากการหันซ้ายหันขวาแล้ว จังหวะก้าวก้าวเดินน่ะ มือถือแน่นอน <laughs> เพื่อนนายน่าจะเครียดแล้วตอนนี้ใช่ไหม เราเอาใจช่วย อ่ะฮะ เก่งมาก อีกนิดนึง อีกนิดนึง มือถือมันกระโดดยาก หันมาดูด้วยนะ ว่าเพื่อนไปหรือยัง <laughs> โอเค โอเค ไปละ ไม่กวนละ เออ เขียวอ่อน สีเขียวอ่อนตรงนี้ ตรงนี้ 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 เขียว เออ โอ้โห มาตรงนี้ อ่ะฮะ อ่ะฮะ ถ้าเกิดเป็นพื้นอย่างนี้คือเขาเข้ามาไม่ได้แน่นอน โอเค แอบได้เหมือนกัน เฮ้ย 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 เพื่อนอย่าเพิ่งออกไปเพื่อน เขียวอ่อนอยู่ตรงนี้ อืม อันนี้คืออะไรอีกอะ puzzle สีฟ้าอ่อน อ๋อ มันมีอยู่แล้ว เหลือแต่สามเหลี่ยม ต้องหาสามเหลี่ยม วิ่งไปวิ่งมาก็อยู่ที่เดิมฮะ อ่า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 ไม่ต้องแวะมาดู ไม่ต้องแวะมาดู เออ เอานี่ไง โอ้ เกือบลืมไป มันมีตรงนี้ด้วย อ่า เป็นอีกห้องหนึ่ง แล้วก็เป็น เอ่อ อ๋อ นี่สามเหลี่ยม โอเค อันนี้คือสามเหลี่ยมเมื่อกี้ ด้านนี้ อ๋อ นี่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 ใช่ใช่ใช่โอเค สามเหลี่ยม เรียบร้อย สีน้ำเงิน อ่ะ หาประตูสีน้ำเงินต่อ สีน้ำเงินนี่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 แล้วก็อันนี้คือแปลงเออเลื่อย เลื่อยก็ห้องตรงนู้นวิ่งย้อนกลับไป ตรงนี้เอ้ยอันนี้อันนี้อันนี้ใช่ใช่ ใช่ไหมไม่ใช่ <laughs> ข้างใน อันนี้ยังไม่ได้เปิดเลยค้อน โอ้ ลงทางนี่แหละ อ่าเหลือสีม่วงตรงนี้ ยังไม่ได้เปิด ไม้ไม้ไม้เออนี่ไงเจอแล้ว โอเคเรียบร้อย มีไม้ให้เก็บเอาไว้ทำอะไรอ๋อเป็นสะพาน ตรงสีชมพู มาในห้องนี้ปลากล้วยอีกแล้วครับ อ่ะ อืมแล้วก็มาด้านนี้ นี่อะไรเนี่ยเหมือนเป็น puzzle เป็นคำใบ้หรือเปล่า Secret Code เหลืออีกสองอัน อันนี้คือสีอ่าสีม่วง แล้วก็วิ่งมาตรงนี้บันไดใช่ไหมใช่อ่าจำได้แล้ว เริ่มคุ้นๆแล้ว มันดูจากสีไม่ได้นะสีมันเปลี่ยนไป เอาอันนี้วาง ไม่ใช่นี่ ไม่ใช่ตรงนี้เหรอ <laughs> คนละที่กัน อันนี้คือทางลงเฉยๆ โอ้ มันมีอีกที่หนึ่งแต่ว่าทางขึ้นอยู่ไหนล่ะยังไม่เจอเลยอ่ะ ผมว่าน่าจะต้องเป็นห้องที่แบบยังไม่ได้เปิด โอเค แล้วก็อ่าบันไดขึ้นไปอ่านี่ พอดีเลยแล้วก็วางไป อือฮึไม้ แล้วก็อันนี้คือค้อน อันนี้สีชมพู อ๋อกุญแจอยู่ตรงนี้ ค้อนไปทุบห้องกระจก ตอนแรกเลย อ่านี่ไง โอเคเรียบร้อยอันนี้สีชมพู อ๋อไปหยิบอันนี้กุญแจ แสดงว่าทางออกอยู่ตรงนู้นหรือเปล่า กุญแจใช้เปิดตรงนู้นนะฮะ ตรงนี้แล้วก็ประตูน่าจะอยู่แถวนี้ ไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนี้ อันนี้ตรงนี้ตรงนู้นตรงนี้ นะฮะ วิ่งไปเดี๋ยวก็เจอเองอันนี้ เลี้ยวมานี่เลี้ยวมานี่ไม่ใช่เลี้ยวไปนู่น แล้วจะวิ่งตามทำไมเนี่ยเฮ้ยเบคอน เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว โดนเรียบร้อย <laughs> ไปละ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 ห้องนี้ ห้องนี้ <laughs> เรียบร้อยสองรอบแล้ว โอ้โห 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 โอ้โหเกือบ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  ทางขึ้นอยู่ไหนเฮ้ยอ๋อนี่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 โอ้ยจำไม่ได้ อืม อ่ะแล้วก็มาเปิดตรงนี้ เพื่อไปหยิบกุญแจ ใช่ไหม ใช่แล้วแปรงยังไม่ครบเลยอ่ะ อ๋อนี่แปรงอันหนึ่ง ขาดอีกหนึ่ง อันสุดท้ายอันนู้นใช่ไหม ในห้องกุญแจ นี่อย่าบอกนะว่าเพื่อนคนเดิม <laughs> เพื่อน เราวิ่งไปเก็บของจนครบแล้วนะ เพื่อนมีความพยายามไม่ยอมแพ้ เอาใจช่วยเอาใจช่วย สู้เขาสู้เขา เพื่อน เราเอาใจช่วย ตราบใดที่คุณยังมีแรงหายใจยังมีแรงอยู่ความพยายามนั้นจะพาเราไปถึงจุดหมายปลายทางจนได้นั่นแหละกระโดดเลยกระโดดกระโดด ตราบใดที่เรายังมีความพยายามอยู่ สักวันเส้นชัยมันก็ต้องเป็นของเรา เอาใจช่วยเพื่อนเอาใจช่วย ประตูประตูประตูเรามาแล้วเรามาแล้ว ทางออกใช่ไหม What ที่นี่มันเจ๋งมากเลย หยิบขึ้นมา หา beginning หาทางเข้าเหรอ นี่ไงสีขาวอ๋อนี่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  อ่าฮะ ผ่านแล้ว แล้วอันนี้คือผ่านไม่ได้ว้าไปที่ไหนเหรอ โอเคแล้วเพื่อนผ่านหรือยังเนี่ยฮะ <laughs> โอเคฮะเรียบร้อยผ่านมาได้เกมน่าสนใจมากสนุกดีนะฮะวิ่งไปวิ่งมาหลงทางอยู่ในนี้ โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ